สวัสดีครับผม วันนี้มีเมนูเมืองๆ แหมแล้วครับ ได้ป๋าคังมานะครับผม จะแก๋งส้มนะครับ แก๋งแบบเมืองๆ นะครับ ก็จะมีป๋านะครับ ตูนนะครับผม หรือว่าทูนนะครับ มะเขือส้มครับ ผักแคบหรือว่าผักตำลึงครับผม พริกแก๋งนะครับ พริกแก๋งของเฮาก็จะมีนะครับ ตะไคร้นะครับ พริกดิบนะครับ หอมแดง กระเทียมนะครับ เกลือ ชูรส กะปินะครับผม ขาดบ่ได้นะครับ แก๋งส้มเมืองนะครับ ก็คือใบส้มป่อยครับผม พระเอกของเฮาแหมอย่างนะครับ ใบกมก้อนะครับ เดี๋ยวไปทำก๋านแก๋งก่อนนะครับ ลืมบอกไปหนึ่งอย่างนะครับ ขาดบ่ได้นะครับ ขมิ้นนะครับ ใส่นักจะได้เหลืองๆ หอมๆ นะครับ ตั้งน้ำนะครับ ใส่พริกแก๋งลงไป รอจ๋นกว่าน้ำจะเดือดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ป๋านะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ป๋าลงไปนะครับ บ่ต้องก๋นแต่นะครับ ปล่อยหื้อน้ำเดือดก่อนนะครับผม ครับผม ป๋าของเฮาใก้สุกแล้วนะครับ ใส่ตูนลงไปครับผม มะเขือส้มลงไปครับ พร้อมกั๋นเลยครับ เดี๋ยวจะได้สุกพร้อมๆ กั๋นเลยนะครับ เสร็จแล้วใส่ผักแคบผักตำลึงลงไปครับ ตามด้วยส้มป่อยของเฮาครับผม เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวครับ ใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ ปรุงรสเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างสุกแล้วนะครับ ใส่กลมก้อลงไปครับผม อื้อหือ ความหอมโดดขึ้นมาเลยครับผม ครบหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ปรุงรสเรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนนะครับ มาครับ เรียบร้อยแล้วครับ แก๋งส้มเมืองป๋าคังนะครับ ใส่ตูนด้วยนะครับ มาจิมนะครับผม รสชาติจะเป๋นจะใด อื้อหือ กลิ่นมาแดงๆ เลยครับผม หนังหนาๆ เลยนะครับ อื้อหือ สุดยอดแหมแล้ว ความส้มความเปรี้ยวนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ใส่ส้มมะนาวเพิ่มก็ได้ ใส่ส้มมะกรูดเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อื้อหือ น้ำเหลืองๆ นะครับ เพราะว่าเป๋นขมิ้นสดๆ นะครับ หอมๆ นั่นแหละครับ สุดยอดครับ มาครับ มากิ๋นด้วยกั๋นครับผม